ผมบอกว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะโตช้าจะเปราะบาง แล้วก็จะไม่แน่นอน ถามว่าวันนี้คนไทยเนี่ย พยายามทำอะไรไหมผมคิดว่าทำนะทุกคนปากกัดตีนถีบไม่อยากให้เศรษฐกิจไม่ดีนะทุกคนพยายามดิ้นรนมาก แต่กระบวนการนั้นเนี่ยมันมีปัญหาสองอย่าง อย่างแรกกระบวนการนั้นมันอาจจะ ไม่ได้สอดรับกัน การพายเรือเนี่ย อาจจะคนละจังหวะเรือมันก็แล่นไม่เร็ว ยิ่งหนักไปกว่านั้นการพายเรือนั้นมันอาจจะพายกันไปคนละทาง นะครับมันก็ทำให้การปฏิรูปหรือการขับเคลื่อนเพื่อไปสู่เป้าหมายทางเศรษฐกิจนั้นเนี่ยมัน มันไม่เกิดขึ้น ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยกระบวนการเหล่านี้มันก็เลยไม่มีพลัง หลายคนก็บอกว่า แม้จะเอาอะไรเราไปเทียบญี่ปุ่นกับเกาหลีเอาวันนี้เราเห็นเขา เขาสำเร็จแล้วไง แต่วันนั้นเนี่ยผมคิดว่าจุดตั้งต้นเขาวันนั้นกับเราวันนี้จริงๆเขาด้อยกว่าเราด้วยซ้ำไปเขาเป็นประเทศแพ้สงครามเพราะฉะนั้นผมคิดว่า เราทำได้ นะครับวันนี้เราอาจจะ ไปชวนบอกจะไปหานักลงทุนมาจะไปหานักท่องเที่ยวมา แต่เราเคยถามไหมว่าวันนี้เราทำตัวให้ น่ามาลงทุนไหม หรือเราทำตัวให้น่ามาเที่ยวไหม
เชื่อว่าหลายคนไม่ได้มองเศรษฐกิจดีเท่าไหร่นะคะ คนทั่วไป มองเศรษฐกิจแย่ขนาดที่บางคนใช้คำว่า hopeless หรือว่าสิ้นหวังด้วยซ้ำไปนะคะ ถ้าจากมุมอาจารย์ คิดว่าทำไมตอนนี้คนไทยจำนวนมากเลย มองว่าเศรษฐกิจสิ้นหวัง มันเกิดอะไรขึ้นหรือว่ามันมีอะไรสะท้อนภาพที่เป็นภาพลบของเศรษฐกิจขนาดนั้นเหรอคะอาจารย์
ก่อนจะไปตอบเนี่ยเรากลับไปที่ ความหมายของคำว่าความหวังก่อนนะครับว่า
ค่ะ
ไอ้ความหวังเนี่ยมันมันคืออะไรผมลองนึกนะฮะจากจากคำถามที่คุณกีตาร์ส่งมาเนี่ย ผมรู้สึกว่าเวลา ผมมีความรู้สึกมีความหวังเนี่ยถ้าลอง imagine ตัวเองว่าอยู่ในสถานการณ์ไหน แล้วมันบอกว่ามันมีความหวังเนี่ยผมนึกได้อยู่สถานการณ์หนึ่งก็คือว่า ผมอาจจะอยู่ในในถ้ำมั้งใช่ไหมครับแล้วผมเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ไอ้การมีแสงสว่างนั้นเนี่ยมันมันมันบอกความหวังถูกไหมครับว่าเออเนี่ยมันมันน่าจะออกจากถ้ำได้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราเห็นแสงสว่างมันทอดมาเป็นทางใช่ไหมครับ ก็แปลว่าเออมันมีทางไปใช่ไหมครับ อันที่สามเนี่ย นอกจากมีทางไปแล้วถ้าเราเริ่มเดินไป อาจจะต้องปีนหินมุดดินหน่อยแต่สุดท้ายแล้วเราก็จะออกจากถ้ำได้ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันมันบอกครับว่าองค์ประกอบของความหวังมันมีอยู่สามประการด้วยกัน จริงๆแล้วในในงานศึกษาทางจิตวิทยาเขามีนะเขาเรียกว่าสมการความหวังเนี่ยหนึ่งก็คือว่ามีเป้าหมาย สองก็คือมีหนทาง สามก็คือมีกระบวนการ ไปถึง ความหวังหรือเป้าหมายนั้นนะครับทีนี้ พอมันเป็นแบบนี้สามองค์ประกอบเนี่ยไอ้สมการความหวังเนี่ยมัน มันทำให้เรารู้สึกว่า มันเกิดขึ้นได้แม้จะมีโอกาสน้อยนิดนะฮะแต่มันเกิดขึ้นได้ผ่าน หนทางและกระบวนการ มันไม่ใช่ความฝัน ความฝันนะไม่เหมือนกับความหวังความหวังผ่านกระบวนการการทำเพราะฉะนั้น พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเอากลับมาทาบกับบริบทของเศรษฐกิจไทย ถามว่าวันนี้เนี่ย เรามีเป้าหมายไหม นะ ผมขอย้ำว่าเรามีเป้าหมายร่วมทางเศรษฐกิจของประเทศไหม ผมคิดว่าเราไม่มีนะฮะ ผมเห็นเป้าหมายแต่ว่ามันเป็นเป้าหมายย่อยของแต่ละคน ไปถาม ซึ่งมันก็ไม่ผิดนะฮะแต่ละคนในแต่ละชีวิตหรือปัจเจกบุคคลเขามีเป้าหมายว่าเขาอยากจะมีชีวิตที่ดี เขาอยากมีความสำเร็จหรือผู้ประกอบธุรกิจ แต่เป้าหมายร่วมของประเทศของคนไทยทุกคนเนี่ยมันต้องมี ถามว่าทำไมมันถึงสำคัญ มันมันมีความสำคัญมากเพราะว่าในการทำนโยบายสาธารณะเนี่ย เราไม่สามารถทำนโยบายสาธารณะให้ ให้ตอบโจทย์แต่ละคนได้แต่เราทำนโยบายสาธารณะให้ตอบโจทย์ทุกคนได้ทุกคนพร้อมกัน ผมยกตัวอย่างง่ายๆถ้าเราถามว่าเราจะออกกฎจราจร ให้แต่ละคนนะแต่ละคน ขับได้อย่างสบายใจเนี่ยออกไม่ได้นะฮะ กฎจราจรนั้นเพราะผมก็อยากจะเลี้ยวซ้ายอีกคนนึงก็อยากจะเลี้ยวขวามันก็จะไม่มีกฎ แต่ถ้าเราบอกว่าเราอยากจะออกกฎจราจรที่ทุกคน อยู่ร่วมกันได้บนท้องถนน อันนี้ออกได้ และทุกคนก็ยอมรับตามกฎกติกานั้น อาจจะมีความลำบากบ้าง แต่ ต้นทุนที่เขามี มันไม่ได้สร้างต้นทุนที่ใหญ่กว่าในสังคมใช่ไหมมันก็เป็นกฎของการอยู่ร่วมกันทีนี้ พอกลับมามองที่ที่บริบททางเศรษฐกิจเนี่ย เราเห็นตัวอย่างใช่ไหมครับว่า ประเทศอื่นเนี่ยเขามีผมรู้สึกว่าเขามีเป้าหมายร่วมที่ชัดนะ ทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยผมยกตัวอย่าง ญี่ปุ่นย้อนกลับไปหลัง สงครามโลก ชัดเจนนะ เขาแพ้สงคราม แต่เขาจะกลับมาเป็นผู้ชนะทางด้านเศรษฐกิจ มีความพยายามอย่างยิ่งยวดจากทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนที่จะกลับมาเป็นผู้มีอำนาจมหาอำนาจทางเศรษฐกิจซึ่งเขาทำได้ ล่าสุด เราบอกว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นเข้า lost decades เติม S เนี่ย เขาก็มีความพยายามอย่างยิ่งยวด ทั้งผู้ประกอบการเองภาครัฐผู้ดำเนินนโยบายในการออกมาตรการต่างๆให้หลุดพ้นออกจาก lost decade ซึ่งวันนี้ผมเชื่อว่าเขาหลุดแล้วนะครับ even ว่า ประเทศอื่น even ทรัมป์เองนะครับเราก็เห็นนะครับว่า จะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแต่เขามีเป้าหมายร่วมที่ชัดว่าเขาจะ make America great again นะครับพอมันเป็นแบบนั้นมันมี จุดยึดเหนี่ยวเป้าหมายร่วมที่ชัดและทุกคนรู้ ว่าตัวเองจะต้องมีบทบาททำหน้าที่อย่างไร พอเป็นแบบนั้นเนี่ยเราไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนแบบนี้มันก็ ไอตัวแปรของสมการนะตัวแปรอันที่หนึ่งเนี่ยมันก็ถูกลดทอนแล้วเพราะเราไม่มีเป้าหมายที่ชัดแล้วเรา ทำไปเพื่ออะไร นะครับ ต่อมาอันที่สองเนี่ยพอมันไม่มีเป้าหมายที่ชัด หนทางมันก็ไม่ชัด หรือหนทางมันก็อาจจะสับสนแต่ถามผมว่าวันนี้เราเห็นไหมหนทางเราเห็นนะ เราเห็นคำแนะนำเยอะไปหมดนะคุณกีตาร์เราเห็นว่า คนนี้ก็แนะนำคนนั้นก็แนะนำ
ค่ะ
แต่ทุกคนเนี่ยก็จะแนะนำจาก ที่ที่ตัวเองยืน จากมุมมองของตัวเอง ใช่ไหมครับถ้าคนอยู่เหนือก็บอกว่ามันหนาวอยู่คนอยู่ใต้ก็บอกฝนตกมันมัน สุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้หนทางมันก็เลย มันก็เลยสเปะสปะมันก็มันก็เลยมันมีนะแต่ว่ามันมันใช่ไหม อ่าพอพอหนทางมันไม่ชัดปุ๊บเนี่ยมันมีหลากหลายปุ๊บกระบวนการอีก ถามว่าวันนี้คนไทยเนี่ย พยายามทำอะไรไหมผมคิดว่าทำนะทุกคนปากกัดตีนถีบ ไม่อยาก มีชีวิตที่ดีไม่อยากให้เศรษฐกิจไม่ดีนะ ทุกคนพยายามดิ้นรนมาก แต่กระบวนการนั้นเนี่ยมัน มันย้อนกลับไปครับถ้ามันไม่มีเป้าหมายร่วม ที่ชัด หนทางมันคนละหนทางกันสุดท้ายแล้วกระบวนการที่ทำมันมีปัญหาสองอย่าง อย่างแรกกระบวนการนั้นมันอาจจะ ไม่ได้สอดรับกัน การพายเรือเนี่ย อาจจะคนละจังหวะเรือมันก็แล่นไม่เร็ว ยิ่งหนักไปกว่านั้นการพายเรือนั้นมันอาจจะพายกันไปคนละทาง นะครับมันก็ทำให้การปฏิรูปหรือการขับเคลื่อนเพื่อไปสู่เป้าหมายทางเศรษฐกิจนั้นเนี่ยมัน มันไม่เกิดขึ้นท้ายที่สุดแล้วเนี่ยกระบวนการเหล่านี้มันก็เลยไม่มีพลัง นะครับทีนี้พอเป็นแบบนี้คนไทยก็ดูว่าเอาตายแล้ว เป้าหมายไม่รู้ทำอะไร ทางไปไม่รู้กระบวนการไม่มี มันก็เป็นเหตุนะครับที่ทำให้คนรู้สึกว่า เราจะมีความหวังกับเศรษฐกิจไทยในอนาคตได้หรือไม่ แต่ที่ผมพูดเนี่ยผม อยากสร้างความหวังนะจริงๆแล้วผมอยากสร้างความหวังให้กับระบบเศรษฐกิจไทยเพราะผมคิดว่า ก็จากสมการที่วิเคราะห์ให้ฟังเนี่ย ถ้าเราไปคิดออกได้ว่าถ้าเรามีเป้าหมายร่วมที่ใหญ่พอนะที่ใหญ่พอก็คือเป็นปัญหาของทุกคน ผมคิดว่ามันมีวันนี้มันชัดเจนมากว่ามันปัญหาอะไรเราจะเอารอดเราเอาตัวรอดกับวิกฤตไอ้ไอ้ geopolitics ได้หรือไม่เราจะเอาตัวรอดจากวิกฤต ปัญหาหนี้ของเราได้หรือไม่เราจะเอาตัวรอดจากวิกฤตความสามารถในการแข่งขันหรือถูกโลกลืมได้อย่างไร อันนี้มันชัดมากนะมันเป็นปัญหาร่วมที่ใหญ่พอซึ่งผมคิดว่าเราจะ คนไทยทุกคนเนี่ยน่าจะมีส่วนร่วมในการช่วยได้ และนอกจากนั้นเนี่ย ถามว่าทำไมถึงควรจะมีความหวังก็เพราะว่า คนอื่นเขาทำได้แล้วเขามี use case ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น ญี่ปุ่นนะ ซึ่งโอ้โหหนักหนาสาแพ้สงครามอ่ะนะครับเกาหลีใต้นะที่มีวิกฤตพร้อมกับเราเนี่ยเขาก็กลับมาได้หลายคนก็บอกว่า แม้จะเอาอะไรเราไปเทียบญี่ปุ่นกับเกาหลีเอาวันนี้เราเห็นเขา เขาสำเร็จแล้วไงแต่วันนั้นเนี่ยผมคิดว่าจุดตั้งต้นเขาวันนั้นกับเราวันนี้จริงๆเขาด้อยกว่าเราด้วยซ้ำไปเขาเป็นประเทศแพ้สงครามเพราะฉะนั้นผมคิดว่า เราทำได้นะครับแต่ว่าเราจะมีกระบวนการเริ่มอย่างไรเดี๋ยวเราคงจะค่อยๆร่วมคุยกันไปเรื่อยๆแต่ถ้าคุณกีตาร์ถามผมนะอันนี้ส่วนตัวผมนะ
ค่ะ
ว่าแล้วผมเนี่ย มีความหวังอะไร จริงๆผมมีความหวังนะผมตั้งเอาไว้ สิบปีที่แล้วละนะครับตอนนั้นเนี่ยผมจำได้เลยผมไปขึ้นเวทีเวทีหนึ่ง
ค่ะ
แล้วมันก็เป็นการวาดกราฟในการเติบโตทางเศรษฐกิจแล้วก็แบ่งว่าประเทศไทยอยู่ในระดับ รายได้ปานกลางผมเตรียมไป present ผมก็เอาละในฐานะที่เราเป็นนักเศรษฐศาสตร์นะ เราตั้งความหวังของชีวิตเรา ผมก็อยากจะเห็นประเทศไทยเนี่ย เป็นประเทศที่มีรายได้สูง ก่อนผมตายผมตั้งง่ายๆแบบนี้เพราะผมคิดว่าวันนั้นมันได้แน่ ผมคิดว่ามันได้แน่ ก็ตั้งไป แต่ผมก็ไม่ได้ตั้งเฉยๆนะวันนั้นมันก็มีหมุดหมายและเป้าประสงค์ของชีวิตที่ชัด เพราะว่ามันก็เป็นการบอกว่าเอ้าเราหวังแล้วเราก็ต้องทำใช่ไหมฮะผมก็คิดว่าถ้าเป็นอย่างนั้น ผมก็จะขับเคลื่อนประเทศผ่านกลไกต่างๆผมขับเคลื่อนผ่านการเป็นอาจารย์สร้างคนในรั้วมหาวิทยาลัย ผมขับเคลื่อนประเทศไทยผ่านอยู่ภาคการเงินอยู่สายงานวิจัยทำงานวิจัยเพื่อสร้างดึงดูดการลงทุนนะครับเพราะเราบอกอุตสาหกรรมอะไรดีเนี่ยใช่ไหมครับ ผมมาอยู่ภาคธนาคารขนาดใหญ่ก็ก็ขับเคลื่อนเพราะว่า ระบบธนาคารเนี่ยเป็นเป็นคนที่จัดสรรทรัพยากรเงินทุน ให้กับคนเดี๋ยวเราจะพูดกันต่อ มันก็มีหมุดหมายที่ชัดทีนี้ถามว่า ไอ้เป้าหมายหรือความหวังของผมเนี่ย
ค่ะ
มัน มันท้าทายไหมมันท้าทาย แต่มันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปได้แล้วผมไปคำนวณ ตอนนี้ผมอายุห้าสิบ อายุเฉลี่ยชายไทยเจ็ดสิบสองถ้าผมต้องอยู่ยี่สิบปี
ค่ะ
ผมต้องทำให้ จี ดี พี growth ของประเทศไทยโต สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งพอเป็นไปได้นะ วันนี้เราลุ้นกัน สามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับหลายคนบอกว่าไอ้ศักยภาพมันน่าจะสองปลายๆ การที่ทำให้เศรษฐกิจไทยมันโตขึ้นอีก หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไปได้เพราะฉะนั้น มันท้าทายแต่มันเป็นไปได้แต่ท่านก็ต้องไม่ใช่ท่าเดิมนะฮะก็คือว่าเราจะไปใช้วิธีการพัฒนาประเทศแบบในอดีตเนี่ยไม่ได้ ผมบอกได้เลยว่าไอ้เครื่องยนต์ที่เราใช้เนี่ย ในการสร้างกลไกการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเมื่อสามสิบปีที่แล้ว วันนี้มันไม่เหมาะสม ของเก่าเนี่ยโลกมันเป็นถนนใช่ไหมครับเราก็สร้างรถเราใช้รถในการขับเคลื่อนก็โอเค แต่วันนี้โลกมันเปลี่ยนเกิดกลายเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำเนี่ยท่านใช้รถเหมือนเดิมมันมันโตไม่เร็วครับและอนาคตเนี่ยดีไม่ดีโลกมัน มันเป็นน้ำอ่ะนะครับเราก็ต้องใช้เครื่องมือหรือกลไกใหม่ ทีนี้ ถามต่อว่าแล้วผมคิดว่า ผมอยากจะสร้างเศรษฐกิจไทยแบบไหน ในอดีตเนี่ยเรา เราอยากจะโตเร็ว เราต้องใช้สเกล ก็คือต้องต้องไปแข่งกับคนอื่นอ่ะใช้สเกลเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสร้างคนที่ใหญ่ ใช่ไหมครับที่เติบโตมาเป็นหัวหอกในการฉุดเศรษฐกิจให้มันโต แต่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นโมเดลเดียวกับเกาหลีนะก่อนวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ย พอหลังวิกฤตต้มยำกุ้งปุ๊บเนี่ย แชโบมันล้มนะเปลี่ยนไป เกาหลีเองก็ออกกฎหมายปฏิรูปแทนที่จะเป็นเจ้าใหญ่เจ้าเดียว ก็ทำให้คนมีส่วนร่วมวันนี้เราบอกว่าเราอยากให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ มีความสามารถในการแข่งขัน แปลว่าอะไรแปลว่าคนทุกคนต้องแข่งขันได้ คนทุกคนต้องเก่งนะไม่ใช่บางคนเก่งแล้วก็ลากคนอื่นไปไม่ใช่เพราะฉะนั้น การสร้างเศรษฐกิจในระยะต่อไปเนี่ยผมคิดว่าเราต้องสร้าง เศรษฐกิจที่ สร้างโอกาส ที่เท่าเทียมกัน ของคนในระบบเศรษฐกิจผมใช้คำว่าโอกาสที่เท่าเทียมกันนะสร้างให้คนเท่าเทียมกันมันมันไม่ได้นะมันขึ้นอยู่กับ choice เขาการตัดสินใจของเขาใช่ไหมครับแต่โอกาสเนี่ยมันทำให้เท่ากันได้ และการสร้างโอกาสที่เท่าเทียมกันเนี่ย ผมคิดว่าต้องทำในสามมิติ มิติแรกเนี่ย สร้างโอกาสที่เท่าเทียมกันในการเข้าถึงทรัพยากร นะครับทรัพยากรนั้นคืออะไรเช่นการศึกษาเป็นทรัพยากรไหมเป็นความรู้นี่ใช่ไหม เงินทุนใช่ไหมใช่ ผมมีความรู้แล้วผมอยากจะขยายกิจการผมหาเงินได้ไหม นะครับ หรือการใช้ทรัพยากรต่างๆทรัพยากรสาธารณะต่างๆเขาต้องเข้าถึงทรัพยากรได้ที่เท่าเทียมกันอันที่สองเนี่ย ก็ต้องสร้างโอกาสในการเท่าเทียมกันในการเข้าสู่ตลาด
ค่ะ
ก็พร้อมแล้วนี่เก่งแล้วนี่จะไปขายอ่ะ ทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจเข้าได้ไหม โอ้ถ้าลำบากเหลือเกินต้องฝ่าด่านยี่สิบอรหันต์นั่นคือกฎระเบียบทั้งหลายเนี่ยก็เรียบร้อย นะครับและสุดท้ายเลยเนี่ย ก็ต้องสร้างโอกาสที่เท่าเทียมกันในการแข่งขัน นะผมเข้าตลาดได้แล้วแต่เข้าไปเสร็จปุ๊บโอ้โหมีแต่ตัวใหญ่เนาะตัวใหญ่ไม่เป็นไรเราคนตัวเล็กใจกล้าแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ไอ้แต้มต่อมันให้ตัวใหญ่ตลอดนี่กำลังใจมันก็ไม่มี นั้นพอเป็นแบบนี้ถ้าเราสามารถสร้างระบบเศรษฐกิจที่มัน สร้างโอกาสในการเท่าเทียมกันในสามมิตินี้ได้ผมเชื่อว่ามันมันจะดีนะ มันจะสร้างให้คนไทยทุกคนมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางเศรษฐกิจและผมคิดว่ามันจะเป็นระบบเศรษฐกิจที่มีคุณภาพและท้ายที่สุด ผมเชื่อว่าเศรษฐกิจไทยก็จะกลายเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วครับ
ตามที่อาจารย์ได้ตั้งเป้าหมายไว้เมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะคะ ขอบคุณอาจารย์มากๆที่แชร์ทั้งเป้าหมาย ทั้งหนทาง แล้วก็ทั้งกระบวนการในเบื้องต้นนะคะ วันนี้เราคงได้คุยกันต่อทั้งรายการว่า
ครับ
ถ้าจะมีกระบวนการอื่นๆนะคะ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาที่อาจจะเป็นตัวฉุดรั้งการเติบโตของเราเนี่ย เราควรที่จะทำอย่างไรนะคะ ทีนี้ในแง่ของความเป็นจริงบ้างล่ะค่ะ เรามีความหวังนั้นดีแน่นอนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าความหวังก็ยังไม่ใช่กลยุทธ์นะคะ กลยุทธ์อาจจะต้องมีการวางแผนอย่างลึกซึ้ง
อืม
แล้วก็คงจะต้องดูข้อมูลให้ครบนะคะ ตัวเลขณปัจจุบันนะคะ ที่เป็นตัวเลขข้อเท็จจริงค่ะอาจารย์ มันบ่งบอก มันสะท้อนถึงอาการอ่อนแอ อาการทรุดโทรมอะไรบ้างของเศรษฐกิจไทย เพื่อให้เรามั่นใจว่าเราก็ไม่ได้สิ้นหวังไปเองนะ ตัวเลขหลายๆอย่างมันสะท้อนว่าอาการเราไม่ดีจริงๆ
ก็อ่าก็จริงครับอ่าจริงๆแล้วมันมี ประโยคอยู่สามคำซึ่งผมใช้มาสองปีแล้วนะ ในการทำแผนธุรกิจของธนาคารที่ผมทำงานอยู่เนี่ยผมบอกว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะโตช้า จะเปราะบางแล้วก็จะไม่แน่นอนซึ่งไอ้สามคำนี้มันยังเป็นจริงอยู่
ค่ะ
และถ้าคุณกีตาร์ถามผมให้ประเมินน่ะ นะไอ้โตช้าเปราะบางไม่แน่นอนเนี่ยมัน มันเป็นอย่างไรเนี่ยมันจริงๆมันโตช้าลง นะเปราะบางขึ้น ไม่แน่นอนมากขึ้นซึ่งมันแปลว่ามันไม่ได้ดีเลยไม่ได้ทิศทางที่ไม่ได้ดีเลยใช่ไหมครับ ถามว่าเป็นเพราะอะไรโตช้าก็ สมัยก่อนเนี่ยเราก็สองปีที่แล้วเนี่ยเราก็บอกว่า จี ดี พี โตได้สามนะ ประมาณการเสร็จปุ๊บเอาก็ปรับ ประมาณการลงใช่ไหมครับแต่ผมทำงานอยู่เนี่ยเราปรับประมาณการต้นปีปลายปีเราปรับไปประมาณสี่รอบ
ค่ะ
และสี่รอบเนี่ย หั่น จี ดี พี จากครั้งแรกเนี่ย หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะหายไปสู่ต้นปี บอกสามท้ายปีเนี่ยเราคุยกันที่ หนึ่งปลายปลายเป็นต้นนะครับมันแปลว่าอะไรแปลว่าโอ้โหมัน มันหนักหนานะจริงๆแล้วเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันไม่ได้กลับไปที่เดิมจริงๆถ้า ย้อนกลับไปภาพที่ยาวหน่อยทำไมผมถึงบอกคุณกีตาร์ว่าผมมีความหวังนะก็ถ้าย้อนกลับไปสมัยผมเรียนนะมหาวิทยาลัยเนี่ยวันนั้น เศรษฐกิจไทยโตได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมเรียนปริญญาเอกเนี่ยวันนั้นเศรษฐกิจไทยเมื่อยี่สิบปีที่แล้วยี่สิบห้าปีที่แล้วนะเศรษฐกิจไทยโตได้
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วผมทำวิทยานิพนธ์ผมเนี่ยทำแบบจำลองโครงสร้างเศรษฐกิจไทยวันนั้นเนี่ย ประมาณการเอาไว้นะครับว่าเศรษฐกิจไทยผมผมทำเรื่องประมาณการระยะยาว
ค่ะ
ระยะยาวยาวแค่ไหนแบบจำลองผมประมาณการได้ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบปี
ค่ะ
ดูโครงสร้าง มันมีเทคนิคของมัน และการประมาณการในวิทยานิพนธ์ผมผมเพิ่งไปเปิดเมื่อคืนนี้นะฮะ ถามว่าผมคาดว่าอีก ยี่สิบ ปีผ่านมาผ่านไปเนี่ย จี ดี พี ไทยจะเป็นเท่าไหร่ ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยผมรู้อยู่แล้วนะว่าเศรษฐกิจไทยวันนี้จะโตได้เต็มศักยภาพ สามเปอร์เซ็นต์ ผมตกใจเลยผมไปดูเฮ้ย จี ดี พี growth เราประมาณการไว้สามซึ่ง
ค่ะ
ซึ่ง <laughs> ซึ่งมันเป็นแบบจำลองเชิงโครงสร้างความหมายก็คือ ด้วยกำลังการผลิตแบบนั้น
ค่ะ
เทคโนโลยีการผลิตแบบนั้นผลิตภาพแบบนั้นและในวิทยานิพนธ์ผมก็เขียนเอาไว้นะครับบอกว่า อันนี้มันเป็นขั้นต่ำนะกลัวไม่จบเนอะเราก็ต้องเขียนให้มันแบบดูดีแล้วก็บอกว่าเออมันเป็นขั้นต่ำของการเติบโตเศรษฐกิจไทยเพราะ เรายังไม่ได้เปลี่ยน หรือพัฒนาศักยภาพเราไม่ได้พัฒนาผลิตภาพ เราไม่ได้พัฒนาเทคโนโลยีเพราะนั้นถ้ามันเป็นอย่างนี้ไปตลอดเนี่ยสุดท้ายมันจะโตได้สามซึ่งไม่รู้ข่าวดีหรือข่าว ที่น่าเสียใจนะ
ค่ะ
มันยังตรงที่ผมประมาณการไว้คือมันโตได้สามปัจจุบัน
มันเป็นสิ่งที่เล็งเห็นได้ตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้วเลยเหรอคะอาจารย์
ก็เราไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยใช่ไหมโครงสร้างไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย แต่แต่ก็ คือไอการประมาณการผมมันก็หยุดแค่ช่วงนี้นะ
ค่ะ
จริงๆผมก็ไปเปิด appendix ดูนะว่าถ้าไปอีกสักยี่สิบปีแล้วเราไม่เปลี่ยนอะไรเนี่ยมันจะโตถึงเท่าไหร่ก็นี่ก็น่าคิดเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ไอ้สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ ไม่ได้ คาดเดาไม่ได้เกินเลยการคาดเดาไปนะมันเป็นอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะ uplift ไอ้ศักยภาพของเราเองได้มันก็เลยโตช้ามาเรื่อยๆ นะครับเดี๋ยวเราคงจะคุยกันต่อว่ามันเพราะอะไรมันคือเรื่องการปฏิรูป
ค่ะ
ไอ้คำที่สองเนี่ยก็คือเรื่องคำว่าเปราะบาง เปราะบางแปลว่าอะไรถ้าเป็นคน ก็แปลว่า ติดเชื้อได้ง่าย หายากติดแล้วหายากด้วยนะเปราะบาง ถามว่าเศรษฐกิจไทยเป็นแบบนั้นไม่ใช่ ใช่ไหมเศรษฐกิจไทยเนี่ยเป็น เวลาเรามีโควิดเนี่ยเราก็ติดลบโอ้โหหนักมาก เทียบกับประเทศอื่นในโลกนี้เนี่ยเราก็ถือว่าหนักมาก สองคือเราหายช้าไหมเราเป็นลำดับที่หนึ่งร้อยหกสิบกว่าจากหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าของประเทศในการฟื้นตัว
ค่ะ
ก็แปลว่าเราเปราะบางแล้ววันนี้เนี่ยเราเห็นเลยว่าเปราะบางเกิดจากอะไรอีก หนี้ครัวเรือนเยอะ นะครับ fiscal space หรือหรือศักยภาพในการทำนโยบายทางการคลังน้อย มันแปลว่าอะไรแปลว่า นอกจาก ป่วยง่ายหายช้าแล้ว ดื้อยาด้วยใช่ไหมการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยได้ผลน้อยเพราะคนเป็นหนี้เยอะแล้วถามว่าลดดอกเบี้ยเพื่อให้คนกู้คนกู้ไม่ไม่กู้ นะครับจะรัฐบาลจะกู้มามาแจก ก็แป๊กก็ยิงไปปุ๊บคนก็ใช้รอบเดียวสองรอบสามรอบเพราะมัน มันมันเนี่ยฮะเซนติเมนต์อะไรหลายๆอย่างมันเป็นกลไกเชิงโครงสร้างที่มันทำให้เกิดข้อจำกัดของการทำนโยบาย นั้นเปราะบางมาก สุดท้ายคือไม่แน่นอนนี่เป็นอาการที่มันเกิดจากภายนอก เราก็เห็นว่าเป็นอาการใหม่ ไอ้ความไม่แน่นอนถ้าเราไปดู uncertainty index ในโลกนี้มันขึ้นตลอดเวลา แล้ววันนี้เนี่ยผมก็ ผมอ่านข่าวทุกวันนะ แล้วผมก็เวียนหัวกับทรัมป์มากเพราะว่าเปลี่ยนทุกวัน จริงๆแล้วอ่านวันเว้นวันเนี่ยผมว่าก็พอเข้าใจ
ค่ะ
ว่าสุดท้าย development จะเป็นยังไงแล้ววันนี้เราวันนี้เราเขาบอกเขาตกลงกับ กับจีนได้แล้ว จากวันนี้จนวันที่คลิปออกเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าจะงอนจะอะไรกันอีกก็มันก็เป็นอย่างนี้ในความไม่แน่นอนเนี่ยมัน มันมีมากแล้วความไม่แน่นอนเนี่ยมัน มันมีผลไหมมันมี เพราะพอมันไม่แน่นอนเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะทำตัวอย่างไร ใช่ไหมครับ แล้วการทำ policy ก็ยากจะกระตุ้นเลยไหมไม่รู้ไม่รู้อนาคตจะเป็นอะไรอีก จะไปเจรจาเลยไหมไม่รู้ จะเข้าข้างใครดีไม่รู้ พอทำอะไรไม่ได้ปุ๊บเนี่ย ในภาวะที่เศรษฐกิจเราถ้าโตดี เข้มแข็งไม่เป็นไรนะแต่บังเอิญในสองข้อแรกอ่ะมันโตช้ากับมันเปราะบางแล้วเราไม่ทำอะไรเลยมันก็เหมือนเรือรั่วฮะมันก็จมลงไปเรื่อยๆนั้น ไอ้ไอ้ความยากลำบากของการทำ นโยบายเศรษฐกิจวันนี้เนี่ยมัน โอ้มันก็หนักหนานะมันเหมือนจะไม่มีทางออกแต่ผมก็แอบคิดว่า มันก็มีนะครับ วันนี้เนี่ยเราอาจจะไปคิดแต่ว่าเราจะไป สู้รบ นะ ตบมือกับสิ่งที่จะมากระทบภายนอกอย่างไร
ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วผมว่าเราอาจจะต้องกลับมาที่ตัวเอง
ค่ะ
ว่าปัญหาของเราเนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมัน เอ่อเราจะซ่อม ปัญหาที่มันมีอยู่เราจะเสริมความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจไทยพัฒนาคนได้อย่างไรเราจะสร้างการเติบโตอย่างผมว่ากลับมาที่ตัวเอง สุดท้ายแล้วนั้นมันจะเป็นฐานมากนะครับวันนี้เราอาจจะ ไปชวนบอกจะไปหานักลงทุนมาจะไปหานักท่องเที่ยวมา แต่เราเคยถามไหมว่าวันนี้เราทำตัวให้ น่ามาลงทุนไหม หรือเราทำตัวให้น่ามาเที่ยวไหม ผมว่ามันต้องกลับไปที่จุดตั้งต้นถ้าตรงนั้นมันมาเดี๋ยวสุดท้ายอย่างอื่นมันตามมาเองครับ